เนี่ยครับโปรแกรม Cura มันดีอย่างเงี้ยนะ ผมแต่ง support ให้หน่อยเดียวเอง ไม่ต้องขัดเยอะเลย <laughs> ให้มีแกนปิดหนึ่งไง แล้วผมสั่งหล่อตันด้วย <laughs> ไม่กวงเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไง โอเคครับ สั่งปริ้นแล้วครับ <laughs> ขัดหน่อยเดียวเอง โอเคครับ เนี่ย Cura มันดีอย่างเงี้ยนะโปรแกรมมืออาชีพ เด็กๆครูบอกไว้ใน YouTube ครูโน๊ตลพบุรีว่าใช้เครื่องปริ้น 3D ราคาถูก จะตั้งค่าใช้โปรแกรม ZBrush ยังไงนะใช้โปรแกรม Cura ยังไงนะ โปรแกรมปริ้น Cura บอกไว้แล้ว <laughs> แกไปดูใน YouTube นะเด็ก เครื่องถูกก็ทำได้เราใช้ฝีมือเอา ไม่เน้นเงิน <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาดูแหวนกัน <laughs> แต่ง support ถ้าขัดน้อยเลยผม